สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ วันนี้แอดมินจะมาแนะนำว่านสายเสน่ห์เมตตามหานิยมอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เป็นว่านกลุ่มเดียวกับกระเจียวค่ะ นั่นคือว่านเทพรัญจวน ลักษณะทั่วไปของเทพรัญจวน มีใบเขียวอ่อนบางเรียว ถ้าหากปลูกในกระถางใหญ่จะขึ้นเป็นพุ่มดูสวยงาม นักเล่นว่านนิยมปลูกใส่กระถางเคลือบหรือว่ากระถางลายคามใบใหญ่ค่ะตั้งเอาไว้หน้าบ้าน หัวว่านเหมือนหัวแห้วหมู มีไหลชอนชัยไปตามพื้นดินเหมือนขมิ้น เนื้อของหัวสีขาวนวล มีดอกสีม่วงแซมขาว สรรพคุณของว่านนี้ปลูกไว้จะเป็นสิริมงคล มีเมตตามหานิยม เกิดความผาสุกอยู่ดีกินดี ท่านว่าปลูกไว้ในบ้านดียิ่งนัก 2. ว่านเทพรำลึก ลักษณะทั่วไปของว่านนี้ ใบและต้นเขียว คล้ายกับขมิ้นขาว แต่ใบกว้างและสั้นกว่าเล็กน้อย ช่อของดอกมี 2-3 ชั้น ชั้นแรกๆสีเขียว ปลายชั้นกลีบสีขาว กลีบของดอกสีม่วงแซมขาว หัวเป็นปุ่ม แทงไหลไปใต้ผิวดิน เนื้อของหัวสีปูนแห้ง มีกลิ่นหอมดังกลิ่นกระแจะ 3 คือว่านเทพรำพึง ลักษณะของว่านนี้ใบสีเขียวขนาดเดียวกับว่านเทพรำลึก แต่ก้านยาวและกว้างกว่า หัวเป็นไหลแทงหน่อใหม่มีสีแดงเรื่อๆ ดอกสีเขียวเป็นชั้นๆ 3-4 ชั้น ตัวดอกด้านบนสีขาว มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว บางก็ว่ากลิ่นคล้ายกับน้ำมันดิน เนื้อของหัวว่านสีขาวเรื่อๆ สรรพคุณเด่นทางด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม ปลูกเอาไว้หน้าบ้านเป็นสิริมงคลยิ่งนัก การพกหัวว่านติดตัว หากต้องการจะให้การเจรจาธุรกิจสำเร็จ ผู้คนเมตตา ให้เสกด้วยพระคาถา นาชาลีติ พุทธสังมิ มะอะอุ สามคาบ จะเจริญด้วยลาภผลทันตาเห็น แต่หากต้องการให้เกิดความแคล้วคลาด คงกระพันชาตรี ท่านให้เสกด้วยคาถา นะโมพุทธายะสามคาบ แล้วกินหัวว่านนี้เข้าไปก็จะเกิดความขลังยิ่งนัก สำหรับว่านเทพรัญจวน หากจะใช้ในทางเจ้าชู้ ให้เอาหัวว่านบดผสมกับขี้ผึ้งสีปาก แล้วเสกด้วยคาถา มะอะอุ สัพพัสสะ ทะปูชิตา สัพพโก ตวัสสันติ เอหิมะมะ อิทะเจตโส ธัมหัง พันจหาหิ ถามสา เอาไว้สำหรับสีปากในเวลาพูดจากับสตรีค่ะ วิธีการปลูกทั้ง3ว่านนี้ให้ใช้ดินเผาไฟทุบให้ละเอียด วางตากน้ำค้างทิ้งไว้1คืน จากนั้นจึงนำมาปลูก โดยให้วางหัวว่านลง กลบดินไม่ต้องมิดหัว อย่ากดดินให้แน่น เสกน้ำที่จะรดด้วยคาถานโมพุทธายะ3จบก่อนทุกครั้ง รดพอให้เปียกทั่ว หากปลูกเน้นทางคงกระพัน ให้ปลูกในวันข้างขึ้น เป็นวันอังคารและวันเสาร์ ถ้าหากเน้นทางเสน่ห์เมตตามหานิยม ท่านว่าให้ปลูกในวันจันทร์ข้างขึ้น พระจันทร์เต็มดวงว่านยิ่งขลัง จบคลิปในวันนี้แล้วนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ